ครับ วิดีโอนี้เรามาดูวิธีการเช็คสถานะเครื่องติดรายเดือนของ Samsung และก็ Huawei นะครับนะครับ โดยที่เข้ามาหน้าเว็บนะครับ จี เอส เอ็ม unlock สองสี่เจ็ด ดอท คอม นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับ ก็ให้สมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่ง user เพื่อมา Active นะครับ ทาง Facebook นะครับ ตอนนี้ผมสมัครแล้วนะครับ ก็ทำการล็อกอินเข้ามานะครับ ล็อกอินครั้งแรกนะครับ เครดิตของเราจะมีอยู่ศูนย์เครดิตนะครับ ตัวนี้ก็เด้งมาพอดีนะครับ หนึ่งเครดิตเท่ากับ สามสิบสี่ บาท เติมขั้นต่ำสิบห้า เครดิตนะครับ เลขที่บัญชีก็ตามนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็เข้ามาที่ อี เอ็ม ไอ Service ตรงนี้นะครับ ก็มาที่ Android Info นะครับ แล้วก็มาที่ Huawei Info Check ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เมนู เมนูตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ ถ้าชอบนะครับ อ้าวนี่นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ครับ มาที่เราจะดูที่เราจะเช็ค Huawei ก่อนนะครับ เข้าให้เข้ามาที่ Huawei Info Check นะครับ by อี เอ็ม ไอ นะครับ เช็คด้วย อี เอ็ม ไอ นะครับ ผมมี อี เอ็ม ไอ อยู่ สอง อี เอ็ม ไอ นะครับ สำหรับ Huawei แล้วก็ Samsung จะมี สอง อี เอ็ม ไอ เช่นกันนะครับ เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะวาง อี เอ็ม ไอ นะครับ ก่อนที่จะวาง อี เอ็ม ไอ เรามาดูก่อนว่าตัวเว็บต้องการกี่เครดิตนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เครดิต ก่อนที่เราจะใช้บริการนะครับ เราต้องทำการเติมเครดิตเข้ามาใน user ของตัวเองก่อนนะครับ ตอนนี้เติมขั้นต่ำ สิบห้า เครดิตนะครับ ตอนนี้ผมเหลืออยู่ สิบสามจุดสองแปด นะครับ ทีนี้ตัวเว็บต้องการ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เครดิตนะครับ เครดิตละ สามสิบสี่ บาท ณ ปัจจุบันก็เอา สามสิบสี่ ไปคูณนะครับ ก็จะเป็นเงิน สี่จุดเจ็ดหก บาทนะครับ แค่ สี่จุดเจ็ดหก บาทเองนะครับ ไม่แพงนะครับ แล้วทีนี้มาดูฝั่งนี้ว่ามันตรงตามที่เราต้องการไหมนะครับ ว่าให้รายละเอียดอะไรบ้างนะครับ มาดูนะครับ ก็จะเป็น ก็จะให้รุ่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้รายละเอียดประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Huawei วาย เจ็ด นะครับ แรมสี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ กรีนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสีเขียวนะครับ เคส อ่านว่าอะไรนะ กัดกรีนนะครับ น่าจะเป็นสีเขียวมั้งครับ Dual SIM card นะครับ เปิดใช้งาน สอง ซิมนะครับ ถ้าแปลตาม ตามคำนะครับ Market World นะครับ ตัวนี้ถ้ามี M เอ็ม ดี เอ็ม ตรงนี้นะครับ ก็คือติดรายเดือนแน่นอนนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็ในประเทศไทยนะครับ ตัวนี้ก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวันเปิดใช้งานนะครับ ตัวนี้วันหมดอายุนะครับ เราเอา อี เอ็ม ไอ มาใส่นะครับ Copy แล้วก็มาวางนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตดีๆ เช็คก่อน อี เอ็ม ไอ ลงท้ายจะเป็นเลขสามนะครับ นะ ตอนนี้ยังมันยังไม่ มันยังไม่คำนวณให้เรานะครับ เราต้องลบออกก่อน แล้วก็ใส่ใหม่ ใส่เลขสี่นะครับ ใส่ตัวรองสุดท้าย ใส่ตัวรองสุดท้าย แล้วตัวสุดท้ายมันจะขึ้นมาให้เองอัตโนมัตินะครับ ก่อนจะ place order นะครับ มาเช็คอีกรอบนึงนะครับ ตัวสุดท้ายว่ามันขึ้นหรือยังนะครับ ก็กด place order ไปนะครับ อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้ผมจะไม่เช็คนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น เป็นตัวทดสอบที่ผมทดสอบแล้ว ก็คือ ก็คือตัวนี้นะครับ อีมี่นี้ เดี๋ยวนะ ห้าหกเจ็ดศูนย์ ใช่ไหม อ๋อ คนละตัว คนละตัว ใส่เลยแล้วกันนะครับ ถ้างั้น หกเจ็ดนะครับ ศูนย์ ตัวสุดท้าย โอเค แล้วก็กด Place Order ไปนะครับ ช่วงนี้ก็รอนะครับ รอ รอก่อน ปกติไม่เกิน ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ นะครับ ขึ้น in process แล้วนะครับ ทีนี้เรามาต่อที่ Samsung เลยนะครับ ค่อยไม่เสียเวลา Samsung เลขท้ายจะเป็น ศูนย์ห้าสี่ นะครับ มาที่ Samsung Samsung เช็คแค่นะครับ แค่ว่าติดรายเดือนหรือไม่ติดรายเดือนนะครับ ศูนย์ห้าสี่ โอเคนะครับ ก็กด Place Order นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ สี่ศูนย์เก้า ลงท้าย ศูนย์เก้า นะครับ กด Place Order นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้รอไปก่อนนะครับ โอเค เราก็ทิ้งช่วงแล้วก็กด refresh นะครับ ทำไมมันมันใหญ่จังเลย นะครับ กดเข้ามาดูนะครับ จะเป็น ตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่เราเช็คจะเป็น Huawei วาย เจ็ด สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ขายโดย เอ เอส นะครับ แต่ว่า ไม่มี เอ็ม ดี เอ็ม ก็คือไม่ติดรายเดือนนะครับ เปิดใช้งาน สอง ซิมนะครับ เครื่องสีน้ำเงินนะครับ Blue นะครับ Thailand Clean นะครับ Blacklist ไม่มีนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ เช็คแค่ติดรายเดือนหรือไม่ติดรายเดือนเท่านั้นนะครับ อีกตัวหนึ่ง อ้าวไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะ เออใช่ครับซัมไอ Huawei มาดูตัวนี้นะครับ ดูตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น วาย เจ็ด เอ นะครับ วาย เจ็ด เอ ทำไมมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะผมหาที่กดก่อน กดตรงนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็น วาย เจ็ด เอ นะครับ รายละเอียดก็จะมีแรม แรมสี่ รอมยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวนะดูก่อนนะครับ มี เอ็ม ดี เอ็ม นะครับ ก็คือติดรายเดือนนะครับ ข้างล่างก็จะมีผลิตที่ประเทศนะครับ ประเทศ สถานะ อี เอ็ม ไอ นะครับ แบ็คลิสต์ไม่มี ไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับ วันที่เปิดใช้บริการแล้วก็วันหมดหมดรับประกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หลักๆเราก็ดูแค่ติดรายเดือนหรือไม่ติดรายเดือนนะ มาดูในส่วนของ Samsung นะครับ ทีนี้ Samsung ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ไม่บอกรุ่นนะครับ Samsung มีบอกแค่ว่าติดรายเดือนหรือไม่ติดรายเดือนนะครับ ตอนนี้ถ้าขึ้นสถานะ Lock Status Unlock นะครับ Unlock ก็คือไม่ติดรายเดือนนะครับ เดี๋ยวมารอดูตัวนี้ก่อน มันเสร็จหรือยัง โอเค เสร็จพอดีนะครับ เดี๋ยวมาเช็คก่อนว่ามันใช้เวลากี่นาที สามนาทีนะครับ สามนาที ตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งนาทีนะครับ มันไม่เท่ากัน ดูตัวนี้ ตัวนี้สองนาทีนะครับ นะครับ ตัวนี้ Samsung จะบอกแค่ว่าติดรายเดือนกับไม่ติดรายเดือนเท่านั้นนะครับ สถานะล็อก status ก็คือขึ้นเป็นล็อก